โอเค ผมตั้งสติมาแล้ว <laughs> หลังจากเกมสุดดราม่าเกมที่น่าจะเป็นพีคที่สุดในฤดูกาลนี้ของแมนยูไปแล้วนะ ไม่รู้หลังจากนี้จะมีพีคกว่านี้หรือเปล่านะ นี่คือสีหน้าของแฟนแมนยูตลอดทั้งเกมครับ <laughs> ทั้งดีใจและเสียใจเนี่ยท่านี้เลย แมนยูเนี่ยครึ่งแรกนำก่อน สอง ประตูเลยจากอุกาเตนาทีที่ สิบ แล้วก็ดาโลทดเวลาบาดเจ็บครับ สี่สิบห้าบวกหนึ่ง จากนั้นครึ่งหลังครับ เล่นได้ส้นตีนมากครับ เปิดมาพยายามจะเล่นเกมรับ มีลูกหลุดเดี่ยวของกานาโชจ่อๆครับ จะได้ ไม่ได้ครับติดตัวอัดเต็มแรงเพื่อเล่นทางก็ไม่เล่น สุดท้ายครับเขาเริ่มครองเกมเยอะขึ้นแก้เกมมาดีมาก จนสุดท้ายเนี่ยเขาได้ สอง ประตูครับ นาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด กับ เจ็ดสิบแปด ตีเสมอ สอง ลูกว่าท้อแล้ว แต่มันเล่นกับใจครับ ตอนนั้นตอนนั้นคือท้อแบบเดี๋ยวก็มีประตูที่สามแน่ๆจะจะฝั่งไหนนะ สุดท้ายเขาเล่นกับใจครับ ลียงโดนใบแดง โดนใบแดงก่อนจบ เก้าสิบ นาทีครับ สุดท้ายก็ต้องต่อเวลาพิเศษ คือซึมแล้วต้องต่ออีก สามสิบ นาทีแบบขั้นต่ำ ด้วยเวลาเกือบจะตีห้า ก็เออหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว <laughs> ยังไงก็ได้เลย สุดท้ายครับลียงสิบคน นาทีที่หนึ่งร้อยห้า แชกี้ตัวเดิมเลยที่ยิงเราเลกแรกอ่ะ ยิงเสมอ สองสอง เลกแรก มายิงแซงเรา สามสอง ครับ ในบ้านเราเกือบ คือนาทีนั้นคาบ้านไปแล้ว ตกรอบเรียบร้อยครับ แชกี้นาทีที่หนึ่งร้อยห้าต่อเวลาพิเศษ จากนั้นครับ ลุคชอทำเสียจุดโทษ ลุคชอมันนัวๆกันอ่ะ นั่นแหละเสียจุดโทษครับ ลากาเซต ยิงเข้าไป ก็ คิดว่าจบแล้ว นาทีนี้ นาทีที่หนึ่งร้อยสิบครับ เหลือ สิบ นาทีสุดท้ายจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที แมนยูตกรอบ แล้วก็โดนนำอยู่ สี่สอง โดนนำอยู่ สอง ประตู ช่องว่าง สอง ประตูในเวลา สิบ นาที มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยกับรูปเกมที่ถึงแมนยูจะคนเยอะกว่า สิบเอ็ด ต่อ สิบ คนก็ตามอ่ะ มันไม่ได้ทำให้ลุ้นมากขึ้นอะไรเลยอ่ะ สุดท้ายแฮร์รี่แม็กควายต้องไปยืนหน้า พยายามบอมเข้าไปใส่ จนบอมจนได้ครับ ได้จุดโทษจากการที่คาเซมิโร่ไปพักบอลได้แล้วก็โดนเตะขาเข้าไปบรูโน่ เฟร์นันด์สก็ยิงเข้าไปไม่พลาดอะไรครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ นาทีที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ครับ จุดโทษ ตอนนั้นกลับมาเป็น สามประตูต่อสี่ ผมก็ยังเชื่อครับว่า ยังไง สิบ คนของลียงต้องอุด แล้วก็ประคองสกอร์เพื่อเข้ารอบ เพราะตอนนี้ลียงยังได้เปรียบ สุดท้ายครับ นาทีบาป คอบบี้เมนู ยิงตีเสมอ สี่ ประตูต่อสี่ นาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ดีมุนมุนมุนพักบอลแล้วปั่น ได้บอลแบบปั่นเข้าเสาสองอะนึกถึงนัดที่เจอวูฟแฮมตันปีที่แล้วอะที่พลิกชนะ สี่สามอะ แบบ โอ้ มันอะไรวะเนี่ย จนได้ตอนนาทีนั้นคือ โอเค โมเมนตัมมาทางเราแล้ว ยิงจุดโทษก็อาจจะได้ลุ้นอีกเฮือกนึงเว้ย ยิงจุดโทษอีกห้าคนอะแต่ แม็กควายเอาให้ครับ นาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบวกหนึ่ง คาเซมิโร่โยนเข้าไปในกรอบ แม็กควายหม่งคนเดียวเสาสองจ่อๆย้อยเข้าไป เป็นบ้าไปเลย <laughs> มันมันอารมณ์มันพลิกผันขึ้นสุดลงสุดมากเกมนี้ คือผมเชื่อว่าทีมไหนในโลกทำไม่ได้แบบนี้ครับ คือเล่นได้ส้นตีนแล้วก็ทำให้อารมณ์มันขึ้นสุด ดีใจสุดๆ แต่มึงส้นตีนจนแม่งกลับมาดาวที่สุด จุดต่ำสุดของชีวิต แล้วมึงก็ส้นตีนยังไงไม่รู้จนมึงกลับมาเข้ามาชนะได้แบบที่มึงไม่ควรชนะ มันไม่ใช่ทีมไหนที่จะทำได้ครับแฟนแมนยูมึงไม่ควรภูมิใจเลยอย่างงี้ <laughs> ทีมมึง ส้นตีนผมใช้คำว่าส้นตีนได้เปลืองมากก็นั่นแหละครับนี่คือเส้นทางไทม์ไลน์อารมณ์ของแฟนผีในคืนวันนี้หลังจากผมพยายามใจเย็นที่สุดแล้ว <laughs> ชนะโอ้ยเข้ารอบไปเจอบิลเบาครับวันที่หนึ่งกับวันที่เจ็ดนะฮะเดือนพฤษภาคมอีกสองอาทิตย์ เยือนก่อนแล้วก็เย่าไม่หวังจะเข้ารอบแล้วเรามีเกมที่ดีที่สุดมาแล้ว ว่ากัน